เวอร์ โอ้ เฮียเขาเก็บหมดแน่เลย
อ๋อนั่นแหละ
เอ้ยไม่ใช่
ปังตอง
ไอ ไออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เอาอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยเป็นหัวแคนด้วยพี่
พี่แค่อยากรู้ว่าถ้าอยากเข้าใจเขาต้องทำไง
อันนี้พี่สุ่มทีมมานะแต่พี่อาจจะไม่เปิดไมค์หรอก
นี่
แต่พี่จะค่อยๆเล่นนะ
เยส นักแข่งว่ะ
เฮ้ย
ลงแบบนักแข่งไอ้เหี้ยมาคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้
ใจ ตกใจหมดเลยเหมือนรู้ตัวไหนอะ
เบอร์หนึ่งไปแล้ว
ฮัลโหลครับเบอร์หนึ่งครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
เฮ้ยโอ้โห เอาไงดีวะทุกคน
เบอร์หนึ่งเปิด
เฮ้ย
ไมค์
พี่เปิดไมค์ดีวะ
รอบนี้คุยได้นะรอบนี้ไม่ใช่สาว
ฮัลโหลเบอร์หนึ่งเปิดไมค์ได้ไหม
ถ้าเป็นสาวพี่คง
เปิดไม่ได้คือ อ่ะ
ถ้าเป็นสาวพี่คงไม่พูดไม่ได้หรอก
ยัง พี่จะไม่เปิด
เบอร์หนึ่งมึงจะเปิดไหมไม่เปิดหรอ
เอาโหโทษครับโทษครับ ผมกำลังตึงอยู่
โอเคครับไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดครับไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
เออ เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวตึงๆก่อน
ไอะอย่างก้าพี่รู้จักชื่อ
อย่างกล้า
ไม่รู้
อันนี้ก็เป็นผู้หญิงแน่นอน อันนี้ก็พี่เป็นผู้หญิงแน่นอน
แต่เขาไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อเอ้ยพี่ ผมเพิ่งจะกลางร่มเองนะ เอ้า ผิดผิด พี่
อย่าอย่างกาต้องคิว10 คิวเลยเกมเนี้ย
พี่อย่านะ พี่เอ้ยพี่
อุ้ยมันเจ็บ ไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่สองตัวพี่สองตัวพี่
ตรงหน้าพี่ใหม่ วิ่งเลยไม่ดูตามมาตาเหลือ
พี่สองตัวโอ้โหไม่สองแล้วล่ะสามนี่หว่า
ตอนนี้ลบ เขากล้ามท้องด้วย
กล้ามทองนะ
สายเติม
ออกก่อนออกก่อนแบกก่อนแบกก่อน
สายเติมเนี่ยดูลูกตองเลยก็เอ้ยทอมสันเนี่ยนึกว่าลูกตอง
แล้วพี่ปักธงพี่จะปักธงเนี่ยเป็นยังไงวะทุกคน
เขาได้หนึ่งคิวแล้ว
อ๋อนั่นแหละ
เอ้ยไม่ใช่
ปังตอง
ไอ ไออะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เอาอ่ะ
เฮียไอ
เฮ้ย
เกินไป
เอาเรื่อง เอาเรื่อง พี่ต้องแบบพี่ต้องแบบแน่นอนผมอะ
<laughs> นี่ไงซอง
ปักใหม่ปักใหม่
ทำไมไม่เห็น skin วะ
ปักใหม่ได้ปักใหม่
เฮ้ยอย่า
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เพิ่งปักเลยเล่นก่อนเถอะ
ชุบเพื่อนก่อน ชุบก่อนนะคนหนึ่ง
ไปก่อนเลยครับจะดู เนี่ย พี่ไปเนี่ย
ไม่ได้ดูปักธงต่อแหละ
ไม่ได้ดูแล้วเหรอพี่ต้องลงไปช่วยเขา แล้วเราก็จะดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ดูไม่เป็นไรเอาแต้มก็เองดีวะใช่เขา
เราก็มาดูเขาต่อไป
เอ็งเชื่อไหมเอ็งเชื่อพี่ไหมว่าเขาบอกว่า
ไปก่อน
มึงสามตัวจะพูดอะไรนักหนา
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอ้ย
เขาไปช่วยพี่นะ
ใจมันใจ
เขางัดหัวแต่เขางัดหัวไม่ติด
อุ้ย
พลาด
ใช่นิดเดียว แล้วมันจบเพื่อนได้ ไม่มีเหล้า มันมีตัวเดียว
อ๋อสงสัยเน็ตเขาบักอ๋อน่าจะเน็ตบัก
เอาไงดีวะ
ผมเห็นเขาเดิน
ไม่มีแล้วไปเลยพี่ไปไหนนั่นอะ
อะไร ขอโทษได้ไหมกำลังเบลอๆอยู่
นี่ครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
ดึงเขาเนี่ยเป็นไงเป็นอย่างเงี้ย
ว่าจะดึงเพื่อนเราเสือกไปดึงมันเฉยเลยไอ้ฝั่งมันได้ดึงเฉยเลย
เลย โดดทำไม
ตรงเพื่อนมีอีกแล้ว
อ้าว
เขาเก็บ3 คิวไม่แบ่งเพื่อนเลยอะ หลังเข้า
ตาย เก็บตาย หัวคน
โอ้โห
โอ้ยบนบ้านหมดเลยอะ
สามตัว
เวอร์
โอ้โห
แก
เฮียเขาเก็บหมดแน่เลย
อะไร
แต่ตัวเดียวเฮีย มันชุบกันหรือเปล่า ใช่มันชุบกัน
อือหือ
โอ้ยมันน่าจะคือ โคตรตึงอ่ะ เล่นในมือถือจริงเปล่าวะ
น่าจะในมือถือนะ
ใช่เฮียโคตรตึงอะ
มันโดดเข้ามาแล้วนะพี่ระวัง มันโดดอ โอ้ยอย่างแรง สามตัว
พวกมันหนีแล้ว
สามหรือสี่
ไปมันตายวง
โอ้โห
มันไม่มี
ไม่ทำอะไรแบบนี้เหรอ
เฮ้ยมันดีดไปแล้ว ดูจากสลิง ไอ้ที่ดีด
ใช่ใช่ที่ดี
สลิงเนี่ย
เฮ้ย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 
เป็นอะไรกัน คุณ
โอ้โห
โอ้ของเลย
เอาเรื่อง ห้าตัว
ยา
เขาขับรถเขาไม่ดีดไปอะ
เพราะมันมีคนหลบข้างบนด้วย อ๋อเขากันอันนี้ไงกันกับระเบิดไง
อ๋อ
ไอ้สัตว์ โอ้
เขาชุบเพื่อนแล้วว่ะ
จะบอกนะเขาชุบเพื่อนเขาน่าจะชุบเพื่อน
เขาจะ
ไม่
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาไปไหนวะ
เขาชุบเพื่อนแน่เลยเนี่ย
อย่างแรง
ใช่หรือเปล่า
เอ้ย
เกิน ไม่ได้อยู่บ้านนี้พี่
เอา
พี่ยังพี่
โอ้
วงอย่างแรงอ่ะ
ไม่ได้อยู่ อืม
น่าจะไม่มีละ
โอ
น่าจะพี่เขาน่าจะไม่มี
้กูเข้าผิดบ้าน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้
มันครับที่มาแบก
ย อะไรกับเนี่ย
เขาน่าจะไม่มียาแล้ว
สามตัว
จริง
โอ้ยพี่รีบจนหลอนเลยว่ะ
พี่แบกอีกเกมครับพี่
ให้เดี๋ยวรอเขาชวนมา บ้านหลังเขียว
พี่ยังจะลบอีกเหรอนี่
โอ้ ย
-20
ดูเขาจะชวนมาเขาจะชวนมาก็ได้มา
เขาน่าจะหมดอ่ะ ห้าตัว
เขาไม่น่าลบหรอก
จะ
นี่ดู เอาดูที่เขา
มาแล้ว
เออ ไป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 
ครับกายเล่นไหมครับ
อีกรอบอีกรอบ
ฮะ
อุ๊ย
โอ๊ยตึงมากนะครับ
กดเลยครับกดเลยครับ
ในสาม ในโทรศัพท์เห็นไหม
เชี่ยตึง ตึงเกิน
ในโทรศัพท์
ครับ กดเลยครับ
เหี้ยไม่ใช่หัวห้อง
กดเลยครับ
<laughs> เมื่อกี้ดิดแท่นไปก็ไม่รอดนะ วิ่งไงวิ่งก็ไม่ทันอยู่ดี
นึกว่าจะแรงแดงแรงแกน
แรงไดมอนด์ครับ
เราก็นึกว่าแรงแดงแรงแกน
จริงพี่นึกว่าแรงเด้ง
ตึงไป
เอ็กทำคลิปอยู่เด้อ ไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ทำหรอกก็คือ
แต่เขาเวล 70กว่าเลยอะ
ก็
ใช่
เล่นนานเรา
ปั่นปั่นมาปั่นปั่นมาปั่นปั่นคนเฉย
เล่นนานแล้วสิ มีปักธง
นานมาก โคตรตึงอะ ความฝันเลยนะนั่นน่ะปักธง
อืมปักธงนะ
ความฝัน ขึ้นแดงเท่ากับตึง <laughs> สงสัยพี่ขึ้นไดมอนด์พี่ยังไม่ตึงพอ
เขาน่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เฮ้ยอ่ะพูดดีนะ
ประมาณ 20
สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยพูดดี
หรือไม่ก็10 19 18นี่แหละ
พูดดีพูดดีพูดดี
ประมาณนะ
ก็ใช่ไงประมาณนี้แหละ
อืม นะ
เออประมาณนั้นแหละ
19 18
เป็นจัด
นี่เองคนแก่ที่อะไรเขาจะมานั่งเล่นตั้งแต่ตอนนี้วะ
เออ คนแก่เหี้ย
ตี 3ตี 4วะ
ใช่ตีสามตีสี่
โอ้โหเหมือนโดนด่า
เจอบ่อยด้วยแค่นั้นลำดวน
ลำดวน แคนลำดวน
สีสี่ก็เจอธรรมดาก็เจอเจอทุกอย่างอะ
มันชอบ เออมันชอบชื่อเขามาตั้งอ่ะ ก๊อฟก๊อฟ
ก๊อปปี้
โอ้เขาลงแถววงฟ้าอะพี่
อ๋อเขาจะไปเอาบาลงบาเลตหรือเปล่า
หรือเปล่าสิ
ไม่เล่นไม่เล่นสไนไม่เล่นสไน
ใช่นั่นแหละหรือเปล่าต้องมีคำว่าหรือเปล่า
ใช่ ไม่ไม่มันจะมีคำว่าใช่อย่างเดียวไม่ได้ ต้องหรือเปล่า
จริง
พี่ต้องแบกตีนี้เอาที่หนึ่งให้ได้ นี่คือภารกิจของพี่
ได้ไอวอลสองลูกแล้วกูพอใจละ
ใช่
ตึงกว่าแรงแดงที่กูเคยเจอมาอีกอะ
เอาเรื่อง
โอ้อวยเกินไป
อ๋อเราเล่น
ยอม
นักเก็บยังไม่ได้เท่านี้เลย
ใช่
เอาเรื่องอยู่ หรือว่าเขาจะไม่เล่นด้วยนะเชิญไปรอบนึงแล้วเขาไม่เข้า
เอาเชื่อมาแล้วเหรอไม่เห็นขึ้นเลย
มันน่าจะรับของอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ no
เฮ้ย
อ๋อ
คน
อ๋อคน พี่และบอกเขาไม่มีลูกซองเขามีสกินด้วย
เฮ้ย
ไม่พี่กาม
สองตัว ดาวดาวหนึ่ง
ครับ
ชุบได้ไหม สวย
รักไหนวะ
ไม่เองยิงตั้งนานไม่มียาด้วย
โอ้โหไม่มีเหมือนกันพี่
มีที่หนึ่งอะอยู่ไหนก็มีตัวหนึ่ง
โอ้โหเขาเก็บแล้วอะ
มียา
ลูกซอง
เนี่ย
ลูกซองเขาเป็นลูกซองไอ้เนี่ยพี่ลูกซองอะที่มัน
เอายาเปล่าเอายาไหม
ไฟอะ
เอาครับ
เดี๋ยวหาก่อน <laughs> มันอยู่ข้างล่างไง ต้องเลื่อนเข้าใจ
ไปหาเขาดีกว่าวะ
เขาไปแล้วนั่นนะเขาลงเขาไปแล้ว
เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาของเอาของ
เผื่อจะได้คิวจากเขามั่ง
เอาของเอาของเอาของ
แยกใช่ไหม
มาตรง ป่า
เขาลงมาแล้วพี่ เขาวิ่งขึ้นแล้วเขาก็วิ่งลงเขาไปแล้วล่ะ ดู
สเต็ปไงสเต็ป
โอ้ยทำไม
สเต็ปมาหลอกเรามา
รู้สึกมีคนติดตาม
จะไปไม่ไปดี
เขาไปแล้วนั่นน่ะ
มันต้องเลาะมันต้องค่อยๆเลาะต้องค่อยๆเลาะ
เขาไปแล้วจริงๆนะ เขาเลาะด้วยเขาเล่นเลาะวงด้วยนะ เอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ยใกล้เขาด้วย
ใครเขาด้วย โอ้โหพี่มาไม่ทัน มาไม่ทันตีนพี่ยิงหัว สองตัวเลยพี่
สองไอวอล
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวีเอสวีเอส
ตรงไหนตรงไหนพี่
เดียวอ่ะ
ข้างล่างก็มีอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีกล้องด้วย
เราไม่ค่อยมียาด้วย
ไม่มีเหมือนกันพี่ผมมีกล่องเดียว
นะ แป๊บนึงนะ
เขาเก็บหมดแล้วมั้ง
ยังไม่ได้ skill ไม่ได้ยิงอะไรเลย
มาถึงเมื่อกี้เขาเก็บไปสองแล้วอ่ะพี่
เกินไป
เทโปนะ
ฮะ
เอาแกะเอาแกะ
กูวิ่งกลับมาด่วนแล้ว
น่าจะ ล่วง
ไปลำดวนมาลำดวนฆ่า
ไม่ใช่ ล่วงน่าจะล่วงแล้วล่ะ
อืม
ล่วงโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ขอตาก็ เนี่ย ผมออกไปช่วยไม่ได้เนี่ยยา วงแรงแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แรงอยู่
ว้าวโดนโถม
มา เอกชาร์จ โอ้ย เฮ้ย เขาเก็บโอ้โห
แล้วทั้งพี่ใหม่ทั้งเขาโอ้เจริญกูไม่ได้ skill
ไปเพื่อน
มียาไหมอ่ะ
ไม่มี
โอ้โห
ไอ้ศพนี้ล่ะ ขอยาหน่อยจู้
มีสามเอง
อุ้ยศพนี้ยาเยอะ
โอ้ย โอ้โหไม่ทันแล้วพี่ เราออกไปเอาได้ไหมครับพี่
มึงออกมาได้มึงก็ออกมาเลย
โอ้โหตายดิผมพี่หลบพี่ชุบผมนะแบบนั้นนะกองไฟผมเพิ่งจะใช้กองไฟผมเพิ่งจะใช้ไปเมื่อกี้
<laughs>
โอ้เขาเอาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
กูว่ากูต้องตามประกบพี่เขาแล้วอ่ะ
เขาดันเราด้วย ไอ้โคโน่
ตายหมดแล้วนะ
เขาไม่ให้พี่ได้คิวเลยอ่ะ
โอ้โหล่วงพี่ เขาหนึ่ง
ให้ตายเถอะ
หามั่ง
พี่มีกระเป๋าสามไหม
ยาหมดแล้ว
ไม่มีสักคิวไม่มีสัก damage
กระเป๋าสองไม่มียาสุดยอดเลย
พี่มียา11กล่องอะ
ใช้กระเป๋าหนึ่งหนูเมื่อกี้
เดี๋ยวเราเคลียร์หลังเรื่อยๆเนาะ พี่จะเอาตีนี้เอารอบนี้ให้เอาได้แชมป์
เออาหมดแล้วจ้า
เราจะมาดูกันว่าเขาจะได้กี่คิว
ไม่อะเราได้น้อยกว่าเขาจะเอายาไหมพี่มี11กล่องอะ
สักสองกล่องก็ได้ครับ
แบกตัวเองไปจ้ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้อะไรโอ้โหแดงเถือกเลยตรงนี้
ใช่แบกตัวเอง
แฟนกูบอกกูซื้อของแป๊บนึง
นี่แดงเถือกนี่เลย
วงแตกเลยวงแตก มากระนั่งกำลังนั่งเก็บของเลยมั้งนะ AK ผมไม่มีสโคปเนี่ยประเด็น นะ
ไอ้บนบ้านสองชั้นเนี่ยมีอะพี่มันมีคน
มีของฉันมี
เขาก็ขึ้นไปเอา
อุ้ยตรงนั้นเยอะ
ใช่ครับ ไว้พี่มัน
หลังเข้าหลังเข้า
ดาวหนึ่ง
พี่ระวังหลัง ระวังหลัง
มันไปชุบอะ
นี่อาจจะหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย ใครยิงวะ อ๋ออ๋อตรงน้ำตรงทางน้ำ
กล้องไม่มีนะประเด็น
เราชี้หาละ
ผ่านละ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเขาก็ดันอย่างเดียวเลย
ไปปล่อยเขาปล่อยเขา
เขาตึงอ่ะ
ช่วยเขาหน่อยโอ้ยโอ้ยจะเอาของจากตรงไหนละเฮ้ย
พี่จะออกวงทำไม
มันควบคุมไม่ได้ตอนแรกโอ้ยนอ
โอ้โหเขาเก็บอีกแหละเขาเก็บตรงนี้สองตัวเลยมั้งนะ
ข้างบนมีตัว
ไอ้
ตัวตึงห้ามลงมาครับ
ตรง
ตรงหลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตรงพี่ยังมีตัวอยู่
โอ้โหหน้าพี่ก็มีตัวตายละตายละตายละไม่อยู่ละ
พี่หลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้
ไม่มีของแล้วเด้อ
ผมไม่มีตังค์เนี่ย ดึงไม่ติด โอ้โหพี่อยากรู้ว่าเขาฆ่ากี่ตัว
ค่ากี่ตัว
ตัว
ฮะ
หก ฆ่าหกตัว โอ้ศูนย์ตัว สัก
เขาไม่แบ่งอ่ะ
แม่มีค่า แม่มีค่าสามตัวเอง
ดาวหนึ่งพี่ก็ล้มด้วย หลังหลังที่เดิมเลย
หลังต้นไม้อะ
ใช่ใช่ใช่ ฮะยิงทะลุรั้วพี่ อ๋อมันยิงได้มันไม่รู้
โอ้ย ข้างหน้าเราอะ ดาวไปแล้ว
ดูนะ
ตัวนึง มีสองตัวด้วย หลัง
ฮะ
อ๋อ
กูจะไม่ได้สักคิวจริงดิ
เก้าตัวพี่สุดยอด
พี่
พี่ได้ตัวหนึ่งเลย
ไปลัดคิว
ไม่ไม่ ไม่ยิงตัวสะพานเนี่ย
หลังเข้าเด้อ
10ตัวพี่10คิวอะ50คิวอะพี่เอาเรื่อง
เอาเรื่องอะไรอะ
เก่ง
นี่ไงพี่ยังไม่ได้
พี่ได้ตัวหนึ่งสองตัวโอ้โห
เอาน้อยหนาไปกินน้อยหนาเยอะ
50
หายไม่โดนเลย
โอ้โหคนดูเขา11คนอะ
เช็คเนี่ย
พี่เอวอพี่แตก พี่ระวังหลังพี่
โอ้ยโอ้โห โอ้โห
ได้ที่สอง
อดได้แชมป์เลย ยิงติดมีด
เขาพลาดเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนยิงแล้ว
โอ้
วงมันแรง
ไม่เขาดาววงเขาดาว
โอ้โห ได้แบกสาวซะด้วย อะไรอย่างเงี้ย
สิบตัวมั้งน่ะ
โอ้โหขึ้นสักที
ของครับของเพื่อนได้สองพอดีเลย
ดันมาทั้งวันไม่ขึ้น
โอ้โห อดได้
เชี่ย 10 คิว
เฮ้ยอดได้ที่หนึ่งเลย
2 คิว
โอเค
เด็กมา
พาเดินเกมช่ำ
เฮ้ยเป็นหัวแคนด้วยพี่ พี่เป็นหัวแคนด้วย
ด้วย
ๆแคนปลอม EXP แคนปลอมเขาน่าจะไม่รู้หรอกเขารู้จัก EXP หรอกน้อง
EXP
เกียรติยศล้านปี พี่แค่อยากรู้ว่าถ้าอยากเข้าใจเขาต้องทำไง
ถามดิ
ต้องเสียตูดครับ
เขาน่าจะฟังอยู่มั้ง
เอาพี่เอาขึ้นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ต้องเสียอะไรนะต้องเสียตังค์นะ
แต่ ใช่ปะ
เสียตู้
เกิน
โอ้ยพี่ ไม่ไหว